เดี๋ยววันนี้กุ้งพามารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเหล็ก ซึ่งลูกค้าหลายท่านอาจจะชอบก็ได้นะ เป็นขนาดใหญ่มันก็จะเต็มกับฝากระโปรงพอดีเลยนะครับ เวลาเรามองด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าตัวเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับ โลโก้วงรีครับใหญ่ ๆ เลยหม้อลมเบรกไฟฟ้าที่กุ้งบอกนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วดูยังไงนี่ครับ นี่ อันนี้คือหม้อลมเบรกไฟฟ้านะครับ การระบายความร้อนสมมุติเราขับรถด้วยระยะทางไกลอย่างเงี้ยมาจอดเลยอย่างเงี้ยตัวพัดลมไฟฟ้ายังทำงานอยู่นะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นนี่ ตัวนี้เราเรียกว่าคิ้วล้อนะครับเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วออฟเซ็ตก็ลบประมาณ 24 นะครับ ตัวนี้กำลังสวย สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเหล็ก ซึ่งลูกค้าหลายท่านอาจจะชอบก็ได้นะครับ ที่เป็นชุดแต่งแบบเหล็กแบบนี้นะครับผม แต่ในสายตาเวลากุ้งมองเนี่ยมันก็ดูสวยดีนะดูออฟโรดดูดุดีนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดเหล็กแทบทั้งคันเลยนะครับ ก็มีทั้งกระจังหน้า มีทั้งบันไดข้างที่เป็นบันไดข้างแบบเหล็ก แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะครับผม เดี๋ยว แต่งอะไรไปบ้าง กุ้งพาดูทีละชิ้นนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอพูดถึงตัวสกู๊ปด้านบนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะ ก็คือจะเป็นสีของตัวรถแบบนี้แล้วก็จะมีตัดตัวสีดำตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ยมันจะเป็นขนาดใหญ่ มันก็จะเต็มกับฝากระโปรงพอดีเลยนะครับ เวลาเรามองด้านหน้าเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูเขาเรียกว่าดูมีมิติแล้วก็ดูดุดันขึ้นนะครับสำหรับตัวสกู๊ปตัวนี้นะครับผม แต่สกู๊ปเนี่ยติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการบำรุงรักษาที่เราต้องคอยดูแลนิดนึงนะครับ แล้วอย่างหนึ่งลูกค้าบางท่านอาจจะชอบนะครับผมแต่มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ในเรื่องของข้อจำกัดนะครับ อย่างข้อดีเนี่ยแน่นอนเลยมันสวย แล้วก็มันทำให้รถดูมีมิติและดูสวยงามขึ้นนะครับ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือถ้าให้พูดกันตรงๆเห็นตรงนี้ไหมฮะตรงนี้มันจะค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเราขับใหม่ๆเนี่ยยังไม่ชินตาตัวนี้มันอาจจะบังสายตาได้นะครับสำหรับสกู๊ปตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรา ขับไปสักพักนึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุ้นชินไปเองนะครับสำหรับตัวสกู๊ปที่เราติดเพิ่มไปนะครับผมถัดจากตัวสกู๊ปลงมานะครับของแต่งชิ้นที่2นะครับก็คือตัวนี้นะครับกระจังหน้าตัวเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับโลโก้วงรีครับใหญ่ ๆ เลย ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำว่า FORD นะครับเป็นตัวหนังสือคำว่า Ford ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สีก็มีให้เลือกนะครับ ลูกค้าสามารถเป็นเลือกเป็นแบบสีล้วนหรือว่าเป็นแบบ two-tone ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเอาเป็นสีอะไรก็ได้ เอาเป็นสีรถตัดกับสีดำก็ได้ ก็ดูสวยงามดีอย่างคันนี้ลูกค้าเลือกแบบเป็นสีรถตัดกับสีดำนะครับ ดูสวยงามดูโดดเด่น แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับ มันจะมีให้เลือกทั้งแบบมีไฟและไม่มีไฟนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผม ก็คือจะเป็นไฟ 3 จุดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับไฟหน้าของกระจังนะครับ กระจังตัวนี้ตัวกล้องที่อยู่ด้านหน้ารถของตัวเดิมเนี่ยก็จะถูกย้ายจากตัวกระจังเดิมเนี่ยมาติดตั้งตรงนี้ด้วยนะครับผมทำให้ตัว กล้องหน้ารถเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมสำหรับตัวกระจังตัวใหม่นะครับผมของแต่งชิ้นต่อไปเป็นชิ้นใหญ่เลยตัวนี้ นะครับเป็นกันชนหน้าแบบเหล็กนะครับก็คือตัวนี้จะเปลี่ยนในส่วนตัวกันชนเดิมที่เป็นตัวของโรงงานนะครับออกเลยแล้วใส่ตัวกันชนเหล็กเข้าไปกันชนเหล็ก ตัวนี้แข็งแรงนะครับแล้วก็เหล็กตัวนี้มีความหนามากเลยนะครับ ถ้าเคาะดูนี่ก็เจ็บมือเลย <laughs> นะครับตัวกระจังไอตัวชุดกันชนตัวที่เป็นกันชนเหล็กนะครับตัวนี้เป็นชุดกันชนเหล็กของ Limitless นะครับจริงๆกันชนหน้าเหล็กเนี่ยมันมีหลายตัวหลายยี่ห้อนะครับที่ทำกันออกมาแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบหรือว่าอยากได้แนวประมาณไหนแต่อย่างของตัวเนี้ยจะเป็นของ Limitless นะครับผม ไฟตัดหมอกของตัวกันชนที่เป็นกันชนเหล็กที่เราเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกของตัวกันชนเหล็กเองเลยนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าไฟตัดหมอกที่เป็นของกันชนเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะตรงนี้ยังได้ความสว่างและความชัดเจนเหมือนตัวโมเดลของตัวรถที่เป็นไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผมกันชนหน้าเหล็กของ Limitless ก็มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับห่วงลากจูงมีให้2อันนะ2อันคู่หน้านะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นของรถเองเดิมๆก็จะมีห่วงลากจูงอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ2อันนะครับผมเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถนะครับถูกย้ายจากตัวกันชนเดิมนี่ครับ ออกมาอยู่กับตัวกันชนที่เป็นกันชน หน้าเหล็กนะครับก็คือตรงนี้ทำให้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ารถเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวกันชนหน้าเหล็กเนี่ยยังมีการเว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นพวกเรดาร์ที่ใช้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ลืมบอกไปเลยว่าตัวนี้แต่งมาจาก Wildtrak 4x4 นะครับผมตัว Wildtrak 4x4 แน่นอนอ่ะเขาก็จะมีทั้งตัว เรดาร์ด้านหน้ารถที่ช่วยกะระยะในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control ต่างๆนะครับเรดาร์ก็เป็นกล่องแบบนี้ถูกย้ายจากตัวกันชนเดิมมาอยู่ด้านหน้าของกันชนเหล็กนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับทำให้ตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมอันนี้เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะพิเศษนิดนึงก็คือถ้าเป็น Wildtrak 4x4 เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นระบบเบรกที่ใช้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับผมวิธีสังเกตยังไงว่าตัวไหนใช้หม้อลมเบรกไฟฟ้าหรือว่าหม้อลมเบรกธรรมดาเราสังเกตง่ายๆนะครับตัวไหนที่มีเรดาร์ด้านหน้ารถกับตัวกล้องด้านหน้ารถนั่นแสดงว่าตัวนั้นนะครับจะใช้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้า แล้วหม้อลมเบรกไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวกุ้งเปิดให้ดูนะครับหม้อลมเบรกไฟฟ้าที่กุ้งบอกนะครับอยู่ตรงไหนแล้วดูยังไงนี่ครับ นี่ อันนี้คือหม้อลมเบรกไฟฟ้านะครับก็ถามว่าหม้อลมเบรกไฟฟ้าดียังไงก็คือเวลาเราเหยียบบ่อยๆหรือย้ำเบรกเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยมีอาการเบรกแข็งนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าจะลดปัญหาในเรื่องของตรงนี้ไปนะครับผมก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นหม้อลมเบรกไฟฟ้าแบบนี้ก็จะเป็นหม้อเขาเรียกว่ากลมๆสีดำๆครับเป็นวงกลมนะครับอันนี้คือหม้อลมเบรกธรรมดาแต่ตัวนี้ ก็ดูไฮโซและก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับ ใช้เป็นหม้อลมเบรกไฟฟ้า แล้วก็พัดลมด้านหน้าก็ใช้เป็นไฟฟ้านะครับ พัดลมไฟฟ้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน สมมุติเราขับรถด้วยระยะทางไกลเงี้ยมาจอดเลยเงี้ยตัวพัดลมไฟฟ้ายังทำงานอยู่นะ จนกว่าอุณหภูมิของตัวห้องเครื่องเนี่ยจะได้ความเย็นในระดับหนึ่งเขาถึงจะตัดไป พัดลมไฟฟ้ามี 3 เบอร์นะครับ สมมุติเราจอดรถตากแดดร้อนๆเนี่ยแล้วเรามาสตาร์ทรถใหม่เนี่ยเสียงพัดลมเนี่ยจะค่อนข้างดังนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เป็นเขาเรียกว่าระบบทำงานอัตโนมัติของตัวพัดลมไฟฟ้ามี 3 เบอร์นะครับ เมื่อความเย็นได้ระดับเดี๋ยวเขาจะลดความแรงของตัวพัดลมลงมาเองจากเบอร์ 3 เบอร์ 2 เป็นเบอร์ 1 นะครับผม ถ้าลงถึงเบอร์ 1 ก็คือตัวเสียงเครื่องมันก็จะเงียบลงนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะ เวลาเราสตาร์ทรถตอนตากแดดนะครับ ถัดจากตัวด้านหน้านะครับที่เราแนะนำในส่วนตัวชุดกันชนที่เป็นกันชนหน้าเหล็กไปแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นนี่ ตัวนี้เราเรียกว่าคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะ ก็ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ คิ้วล้อเนี่ยมีให้เลือก 2 แบบนะครับเขาเรียกว่าแบบเรียบก็คือจะไม่มีหมุดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดตัวนี้ก็จะเป็นแบบหมุดนะครับ เป็นหมุดหลอก อันนี้เป็นหมุดหลอกนะไม่ได้เจาะตัวถังรถนะครับทำให้ตัว คิ้วล้อเนี่ยมันไม่ดูเรียบเกินไปนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดสายตาอะไรประมาณนั้นสำหรับตัวคิ้วล้อนะครับผมแน่นอนละครับเมื่อใส่คิ้วล้อเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของแม็กกับยางด้วยนะครับ ตัวนี้ แม็กเนี่ยจริงๆแม็กเดิมของโรงงานเนี่ยจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนใหม่เลยจะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วออฟเซ็ตก็ลบประมาณ 24 นะครับตัวนี้กำลังสวยแล้วก็มันไม่ล้นนะครับไม่ล้นในส่วนของตัวคิ้วล้อที่ติดตั้งไปนะครับผมตัวนี้เป็นแม็ก 20 นะครับออฟเซ็ตลบ 24 นะครับผมรัดมากับตัวยางนะครับยางเนี่ยเป็นยางของ Monster นะครับเป็นยาง AT นะครับยาง AT เนี่ยก็คือ วิ่งได้ทั้ง on road และ off road นะครับสำหรับยาง AT นะครับจริงๆแม็กกับยางเนี่ยมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับยางเนี่ยก็จะมีทั้ง โอตานิ ฮันกุกแม็กซิสหรือว่าอะไรต่างๆกิติก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ความชอบนะครับลายดอกยางหรืออะไรต่างๆ อยู่ที่ลูกค้าชอบว่าชอบแบบไหนแม็กกับยางนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถเลือกได้มีแบบให้ดูก่อนนะครับชอบแบบไหนก็เลือกในแบบที่เราชอบเลยนะครับผมก็อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าเกิด 20 offset ลบ 24 ก็จะประมาณนี้นะครับถัดจากตัวคิ้วล้อแล้วก็ล้อแม็กที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นบันไดข้างบันไดข้างจริงๆเนี่ยของโรงงานเนี่ยจะเป็น ไฟเบอร์หรือว่าเป็นพวกวัสดุ ABS นะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะครับบันไดข้างแบบเหล็กเนี่ยแน่นอนเลยมันก็เพิ่มในเรื่องของความสวยงามและความดุดันเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนกัน 3-4 อย่างที่เป็นเหล็กนะครับก็จะมีกันชนด้านหน้าบันไดข้างกันชนหลังแล้วก็เป็นบาร์อะไรประมาณนี้ที่ลูกค้าชอบเปลี่ยนกันสำหรับตัวออฟโรดนะครับตัวนี้บันไดข้างเหล็กนี่เป็นของ Limitless เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นชุดแต่งตัวยี่ห้อเดียวกันทั้งคันเลยนะครับบันไดเหล็กก็เป็นลักษณะแบนนะครับเหยียบก็ เหยียบง่ายอยู่นะครับก็ เต็มเท้าพอดีครับสำหรับตัว บันไดข้างแบบเหล็กนะครับ ขึ้นมาจากตัวบันไดข้างเหล็กที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือด้านข้างนะครับตัวนี้อยู่ที่ความชอบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับจริงๆสติกเกอร์ลายสาดโคลนเนี่ยก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่า30แบบนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับหรือลูกค้าจะออกแบบมาให้เราทำเป็นแบบนี้แบบนี้ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของการออกแบบอาจจะไม่ 100% นะครับแต่ก็จะทำให้ใกล้เคียงที่สุดสำหรับตัวสติกเกอร์นะครับผม ของแต่งชิ้นต่อไปนะครับก็นี่เลยครับบนขอบกระบะจริงๆอันนี้เป็นของแต่งจากโรงงานนะก็คือบาร์นะครับเป็นบาร์ Wildtrak แล้วก็ราวหลังคาที่อยู่ด้านบนราวหลังคาที่อยู่ด้านบนเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับผมก็สามารถวาง rack แล้วก็วางสัมภาระหรือว่าของต่างๆไว้บนหลังคารถได้นะครับแล้วก็ บาร์ตัวเนี้ย ลูกค้าชอบบาร์เดิมของ Wildtrak นะครับก็ตัวนี้บาร์จะไม่ได้เปลี่ยนเป็นบาร์เดิมจากโรงงานแต่ถ้าเกิดลูกค้าบางท่านที่อยากได้เป็นบาร์แบบอื่นบาร์เหล็กหรืออะไรต่างๆนะครับก็อยู่ที่ความชอบเปลี่ยนให้ได้นะครับผมอยู่ที่ความชอบของลูกค้าบาร์เหล็กเราก็มีแบบให้เลือกนะครับผมหลายอย่างเลยนะครับสำหรับตัวบาร์โอเคต่อมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับตัวนี้แน่นอนเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับกันชนหน้าเปลี่ยนบันไดข้างเปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นออฟของตัวชุดเหล็กหมดเลยนะครับผมตัวกันชนเหล็กนะครับตัวนี้เปลี่ยนแทนกันชนตัวของเดิมนะครับกันชนหลังนะครับของโรงงานนะครับตัวนี้ ก็เป็นเหล็กหนาเลยนะครับสำหรับตัวนี้มีห่วงลากนะครับ2ห่วงเหมือนเดิมนะครับเป็นห่วงสีแดงนะครับเซ็นเซอร์ย้ายจากตัว กันชนหลังเดิมนะครับมาไว้กับตัวกันชนเหล็กให้ด้วยนะครับตัวนี้กันชนก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถใช้งานเหมือนเดิมเหมือนตัวกันชนของโรงงานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝาท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรียบๆแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะติดเป็นตัวครอบฝาท้ายกระบะที่เป็นคำว่า FORD ขนาดใหญ่อันนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบแต่ว่า ลูกค้าท่านนี้อาจจะไม่ชอบก็เลยไม่ได้ติดตั้งไปสำหรับลูกค้าท่านนี้ชอบเป็นสไตล์แบบนี้ด้านหลังเรียบๆนะครับผม เป็นไงบ้างครับชุดแต่งเหล็กของ Limitless คันนี้ชุดแต่งที่เป็นกันชนหน้าบันไดข้างและกันชนหลังแบบเหล็กนะครับสำหรับแต่งแนวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะครับเผื่อเป็นแนวทางในการแต่งของลูกค้าที่ต้องการแต่งแนวนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ
Never knew I could have such fun. Never thinking.